คำเตือน คลิปนี้ เป็นแค่การแสดง กรุณาดูเพื่อความสนุกสนาน
โรงเรียนพันนี้มีไส้พันนั้น ใครจะไม่ได้อยู่กับมัน สวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีครับคุณครู
ครูจะมาแนะนำตัวนะครับ ครูชื่อครูเฟมาสอนแทนครูสงกรานต์ครับ ครูสงกรานต์ป่วย นักเรียนแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับคุณครู ผมชื่อเด็กชายปกรณ์พงศ์อายุดะ
เลขสี่เลขสี่
ชื่อเล่น ชื่อเล่นบอลครับยุย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กเด็กชายบอสบอสแซเราครับ ชื่อเล่นชื่อบอสครับ
บอสเซเรา
โอเคครับ วันนี้เราเรียนถึงบทไหนแล้วครับ
เรียนถึงบทที่หนึ่งครับพ่อโรงเรียนเพิ่งเปิดได้ใหม่
เปิดเลยครับ ใครมีแบบฝึกหัดยกมือขึ้นครับ
อ๋อ ลืมไปว่าเอามาวันหนึ่งเอาครับ
ครูขอยืมหน่อยครับ
เอาครับ
ลืมเลยว่ะกลัวครูตีว่ะกลัวครูใหม่ตี
นักฟุตบอล ที่คุณชอบชื่ออะไรครับ
ใครก่อนครับ
น้องบอสก่อนครับ
คริสเตียโนโรนัลโดครับ
บอลเหรอครับ
โอมามามูดครับ
โอเคข้อที่สอง
เฮ้ยผมชอบสองคนผมชอบอาอาเซนซิโอด้วย
ข้อที่สอง กีฬาฟุตบอลใช้ผู้เล่นกี่คนครับ
พี่คุณตอบก่อนสิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด
โอเคครับถูกทั้งสองครับ
ตัวจริงเฉพาะเฉพาะตัวจริงครับ มีฟุตบอลเจ็ดคนด้วย
โอเคครับ ถูกครับ เอาไปเลยห้าคะแนน ทั้งสองคนครับ
แล้วผมอ่ะ
ให้ทั้งสองคนเลยครับ
แล้วครูสงกรารไปไหนล่ะครับครูเฟย์
เอ่อป่วยเฉยๆ ครูเขากำลังพักอยู่เขาแค่ป่วยเฉยๆ
แต่นี่มันนานมากเลยนะที่เขาไม่ได้มาสอนพวกเรา
ใช่ครับ
ก็ตอนนั้นมันปิดเทอมเขาจะมาสอนได้ไงหรอ
อ๋อเข้าใจครับ
เรียน
โอเค
เรียนพิเศษครูพวกเองก็ไม่ได้เรียนกับครูเฟรมก็ต้องเรียนกับครูสงกรานต์
แล้วครูรู้ได้ไงครูเป็นครูคนใหม่ไม่ใช่เหรอ
รู้สิ
ครูรู้จักกับเขาตอนไหน
เอ้ย
พอบอก
อ๋อ
ให้มาสอนแทนก่อน
แล้วไป แล้วผอชื่ออะไรอะครับ ผมยังไม่เคยรู้เลย
ครับ ขอตุ๊กตามาก่อนนะครับครับ
ได้ครับ
คุณอย่าทำตัวเป็นผู้หญิงดิ
ยี่มาครับเรียนต่อ
ผู้หญิงเขาชอบทำแบบนี้อะ
นั่งให้เรียบร้อยครับน้องบอสหมากับแมวคุณเลือกอะไรครับ
ไม่เอาอยู่แล้วดิ
ผมเลือกแมวครับ
เพราะอะไรครับ
ยี่
เอ้ยไม่ใช่ ผมผมเลือกหมาเพราะที่บ้านผมเลี้ยงหมาแล้วมันเชื่อง
แล้วคุณล่ะครับ
แต่ผม แมวมันมันเออยืย
ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ
เฮ้ย
ใกล้จะหมดคาบแล้วนะครับเตือนนักเรียนทุกคนออกไปดื่มน้ำปัสสาวะ <laughs> แค่ล้อเล่น ไปดื่มน้ำแล้วก็ปัสสาวะได้เลยครับ
ครับ
นักเรียนทั้งหมด
ขออนุญาตไปอะไรมาครับ
ไปเลยครับ น้องบอสเหรอครับ อย่างอย่างน้อยเด็กนักเรียนก็ไม่รู้ความจริงว่าครูสงกรานต์เป็นไหน
ยุย
ช่วงนี้บอสรู้สึกว่าครูเฟย์แปลกๆเลยว่ะ
ไม่นะ ดูโง่ดิ